บ่ยังดอกพี่อ้ายเอ้ย สบายดีอีกรอบพี่น้อง
โอ้ย อย่าไปไห้ไปฮ้องสิเอ้ย
มันบ่ยังดอก
เป็ดโตละ 100 ปลายนี่
มันบ่ยังดอกเป็ดน่ะ สั่นแดดๆ อยู่
อยากเอามาเลี้ยงอีกก็ไปซื้อเอา
ยังนะเฮ้ย
เลี้ยงบ่กุ้ม
ป่นเขียด มันนั่งไห้ โอ้ย ก็ย่างไปเบิ่งกว่าใหญ่ บ่เชื่อความกู
ไปไห้ไปฮ้องนำเป็ดนำห่าน
คันมันบ่เซาไห้ละได้ คันบ่ไห้มันก็มาแหละ ปลูกว่าอย่างเงี้ย เออ เฮ้ย เฮ้ย บ่ได้โตสิอันเก็บถ่านนะเฮ้ย
จัก ยังบ่มีเวลา
เออ กระเพาะขึ้นนะ
จังว่าอันเว้านะ
มา มา ยายเงิงมาปั้นข้าว เออ ตัวอันน่ะต้มนำบ่วานนี่นะ
หึ หอย
ต้มหอยกับป่นเขียดหน่อยหนึ่ง
บ่แล้วป่นเขียดก็คือนี่
โอ้ย ต้มหอยคือบ่มีแจ่ว ก้อยแจ่วได้ไหม เฮ็ดแจ่ว เราสิมากินนำ
ต้ม ลูกคดชวนตั้งแต่เช้าโอ้โห
บ่แม่นตัวลูกแต่ตี 3 พุ้นติเฮ้ย
โอ้ย เฮ็ดแจ่วก็จะ ไปเก็บผักปอกก็เด้อ
เก็บผักปอกมาใส่แจ่ว
มันเบิดแล้วให้เทิง
ยังบ่พี่อ้ายเป็ดน่ะกินเบี้ยมะกะโพด เออ
กินมันจะได้กินห่างมันเบิดเนี่ย
โห
กัดกิน
กินฮอดฮาก
กินยัง
ได้ เออ ค้อนเจ้า
เบิดตัวนั้นแล้ว
ค้อนเจ้าบ่เฮ็ดนะ
ไม่ ค้อนนำเลยแล้ว เขาไม่มาตายเบิดอะ นี่หายแห้ง
เออ ตัวหนึ่ง ถืกตัวหนึ่ง เออ มันบ่ย่างดอกค่ะ หาละต้มกินโลด งำเงิงงำเงิงอยู่หาเป็ดนะ เกิดเรื่องขี้มูไหลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ครอบครัววุ่นวายอีกแล้ว ชีกับผัวก็ตีกันผิดกัน พออย่างเงี้ยก็ตีเป็ดลูก เกือบตาย ลูกก็มาไห้นำเป็ด ไห้เคียดผัวก็พอแห้งบ่ โอ้ กูละอุกอ่างอ้าวนำเขาเด้ อ๋อ พี่น้อง สำพอเราจังหึนเบิ่งแน่ เบิดเลย สำพอเราจังหึน บ่ได้ยั้งพี่น้องเนี่ยนี่
มาแห่ปากกาอะไรคนนี้ได้นี่
หมากถั่ว
ไล่ไปแล้ว มาอีก ไปแหบชดเทิงอีกนะ
โอ้ บ่ ให้เขาอ้อมแยงละขังไว้โลด คันซั่นบ่ยั้งเครื่องปลูก
มีอยู่นะ
ขังโลด คันซั่นบ่ยั้ง
แล้วหืนห้วยมาแป้นเติด มันเฮ็ดสองคืนเด้
โพดสองคืน
อุ้ยเบิดค่ะเบิดแหน่เลยเนาะ
ได้ชนนะชนนะก็เบิดเลยได้นะ
เบิดคักเบิดแน่เฮ้ยซัมพ่อพอยังเงี่ยงจังศูนย์
ชนนะตัวละกาพวกกะละบักทั่วเพิ่นเห็นสิมันแหบไปเช้านั่นไล่ตีตัวเองไล่ ไล่ไปมาอีก
เออมันกินเบิดเลยนะ
เบิดเฮ้ยบ่ยัง บ่ใหญ่ได้ใหญ่ มันคุ้งคักอะลีมันสิใหญ่ติมึงว่ะ
มันละออกคักแค่นั้นนี่
เออโอ้ยเบิดโอ้ยเสียดายเนาะ ออกงามก็ดอกก็พอเราจะ
ไม่ได้จะเถอะได้แหละ
เบิดสุดแถวตัวได้แถวเฮ้ย
ถ่ายเท่านี้เด้ตัวน่ะชนน่ะ
ไปไหมเฮ้ยไปบอกจ้านำนางเอกโตหายชึกๆอยู่บ่ไป
กูสิกระบาบกูสงสารแล้วกูสิตีนถังมันฮะ
ดูสิ
อืม
แล้วมันบ่จักอยากเหียนอยากหมัด มันบ่จักอยากกอกอยากคังมันเป็นจักสั่นแหละจนมันสิตายเบิดแต่เบิ่งเด้อออก
มาอีกยังมาอีก
หาย
มาก็ยากหมูเกลืออีก
หายสึกๆบ่เสร็จน้ำหูน้ำตาเลยเฮ้ย
คืนนี่ก็เกลือมา
เสร็จน้ำหูน้ำตาแล้วด้วย
ไปหมูเกลือแล้วไปเอาขึ้นไปนอนนะบาทนี่
อืม <coughs>
กูเจ้าไปมาแตนี่งัวเฉย
จักกูสิว่าเป็นนำไผมันอันเดียวกันหมด
นิ่งงัวยังคือนิ่งงัว
โอ้ยไปเกาเฮางัวจนเท่าเด้อเคยหายกับผัวบอกกินข้าวแรง
<laughs> หายก็ผัวไปกำไปเกาหำหำ <laughs> สิบ่สิว่านั้นสิซีเรียสก็ต้องหัวก่อนแหละ <laughs> หายก็ผัวไปเกาหำหำงัว <laughs> กูก็หาก็สิเคยได้ยินนี่แหล้ว อืม
อีหยังวะ
เกาหยังบ่เกาเกาหำงัว
เฮ้ย ว่ายังเงื้อว่าครอบครัวพี่บ้าอะไรสิไปใช้เนาะ
อืม อืมเรื่องจริงซะ
อืม
หายขี้สีขี้สีอยู่เลยนะมันเนี่ย
มันกินอะไรได้ของเปิดอีก
ดูตาตูตาปู จะแม่นสาดสุเอ้ยไปไปไปตามแจวยายเงิงสิไปปั้นข้าวนะ
อันน่ะอยู่ข้องน่ะแฟนเตอใส่มาเก็บ งามมางาม
เออ เออ ปลามันหายโลด มันบ่เมื่อยหายมันเมื่อยหายมันก็เศร้า
บอกเก็บไปตองมึงเก็บอยู่เบิดมืออยู่แล้ว <laughs> มันสิหล่น
บ่เก็บใส่สอบ
มึงดูกระโพดพวมงามพอ เนาะเฮ้ย
แม่เป็ดแหบเลยนะ
น่ะ มึงดูพี่น้องกระโพดนะความงาม เป็ดประจัดการ
เป็ดเห็ด
สมควรพอยังเงียงคันเป็นเฮายันตายหลายโตอยู่อันนี้พอยังเงียงยังเอาตัวเดียว เออ เฮ็ดมาตะอึตะแอะ
บอกไปได้ประกันกับมึงจะไปไหนก็ไป
ยายยาย ถ้าอย่าว่าพื้นชาวบ้านเด้อเศร้าซะก่อน
คันว่าพื้นยายแปะน่ะเว้าโลดบ่
ฉันว่าพื้นยายแป้นะว่าเอาโลดมึงมีไปให้
เออเออ
ให้สิมาให้ มันเรื่องของยายแป้ ชาวบ้านชาวเมืองก็ให้บ่ได้แล้วเนาะ มันจิตของยายแป้นะอย่าว่าเอาเพิ่น
ได้กระยา จะฮุบใจละพ่อ เมื่อปืนเมียนเด้อ
เออ
ได้บัดนี้อ่ะจังแซ่มันจะว่าบัตรทะลงองบัดนี้
เออ กั้นหัวใจ กั้นหัวใจขาดเบิดเฮ้ย เอาคืนบ่ได้ว่าซั่น
ท่านเบิดโตไล่บ่จักอัน
ยืนไห้ สีเอ้ย สี มา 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 สิไปไห้ไปฮ้องให้หยัง
ลงทุนมันเบิดหน่อย ที่มันบ่ค่อยเบิดเป็น
เป็ดซื่อๆ มันสิตายเบิดสุโต หิมา หิมา มูลหญ้ามัน <laughs> มูลหญ้าแบ่งให้ มึงเด้อนั่งไห้เด้อค่ะ
มีแต่บอกประกันว่าเอาไปขายโลดว่ะ มึงอยากขายแล้วก็ขาย เมือฝากให้แม่มึงว่ะ
นั่งไห้ได้ยายเงิง ไห้กึกๆ อยู่ อ่ะ มึงสิเป็นบ้าหาไห้นำเป็ดนำห่าน โอ้ย มาหาต้มกินนี่แนวมันแซ่บ
มันไห้มันเพกไปตื่นมา แต่เล็กแต่เช้ามาหาเกลือหาหยังปั๊บเขาลูกเขายังไหวตัว มันแพงนะ อันนี้มันน้ำไหล
บอกกันนะ บอกแต่เถื่อแม่
ค้างของแพงมันต้อง
ยังอยู่
ดูแล
เออ ของเจ้าบ่ค้างให้ มาค่ำมืดมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าว
เออ
คือคืนนี่
ก็จังให้แม่ขัง
เขาเลยไปจักยังตัว
มาหิวน้ำอีก ปะสิว่าได้ซะ เขาก็เป็นเกางัวเฉยอยู่คืนนี่
เกาหำงัวยังวะ
มาก็บอกเกลือ บัดเกลือแล้วบัดเอาฮบขึ้นมือ คือบอกเกลือแต่ละมื้อก็บอกอยู่ตั้งแต่มื้อ
ตานี่มันอันนี้ภาษาสัตว์
เกลือแล้วผัดเอาขึ้นนอนนำ
บอกว่าเป็ดก็ยากกูเลยสู้เอ้ย สู้ยังสิเอาหมามาเกลือตัวเองว่ะ บัดคิดกันมาเกลือหมาแน่ เกลือนั่นเกลือนี่แน่เขาว่า
กันนั่นแหละ เต็งจังบอกจังให้โตเว้าโตฮ้ายลูกนะ ให้บอกให้เว้าให้ฮ้ายเอา บ่แม่นสิเขาเฮ็ดหยังกะเล่ๆ เล่ๆ ก็ถืกใจเขาแหละ
คือกันนั่นแหละครับ บ่เว้าได้มันก็ได้บ่ได้ไปเรื่อย
เออ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่มันต้องบอกต้องเว้า คันบ่บอกบ่เว้าเขาบ่ฮู้จักได้ลูก
คำนี่ ผิดกันแล้วเนาะ หัวก็ตัดรถได้ขึ้นเมือเฮือน มานอนเฮือนเซย
เออ
ของสาวว่าสิไปเอางัวมิดจัด
เออ
บอกเลยเด้ โอ้ย ว่าแล้วแล้วว่า มันจะสะแตกเลย
มาเนี่ย ประกันไปไส มันไปเลยได้ผิดกันว่าซะ ถ้าจะบ่ตายว่าซะ จะแหกก็ว่า
ไป
เออ มันกระเท่าบ่อยู่
เอาก่อนไปเลยได้นี่ได้
น้อยก่อนแล้ว
นี่แต่ของมือตายได้ บ่ได้ว่า
ขาตัวนี้จะไปจี้เท่านั้นได้
เออ นี่ยังกะหาจูกันกินเห็ดไปกินไป
เนี่ยไปนั่นตายไปแล้วบ่ได้เอาไป เอายังไปนำนะ แต่ไม่ที่แพนเท่านั้นได้
เอ้ย เขาเอาไปจูดถิ่มละล่าเด้อ คือบ่ตำใบผักบั่วซะนะเมย ตำแจ่วจังหอม
บักม่ำก็บ่อยากไปโรงเรียนเช้านี่ ขัดจะได้เงิน 20 บาท ให้น้อยก็บ่เอา
แต่ละคน โอ้
เออ ห้องพักเพิ่น เพิ่นอ้อมเมี้ยนมันละเข้าบ่ได้ติเนาะ
มันไปกินหมากกะโพด
ห้วย มันยังอีกบ่ แต่กล้วยก็ยังจนบ่ยัง
ห้วย เบิดหลายแถวแล้วมันกิน
เบิดหลายเติบได้ป้า เด็กแหบนะ
นั่นแหละ พวกนั่งไห้อยู่พุ้นแหละพี่น้อง บ่ยอมเซาได้พวก พุ้นแหละมันถ่าให้ผัวมันมาอ้อยเอาพุ้นแหละพวก
ผัวได้ผัวลงวัด ไล่ฆ่าให้ลงวัด ให้สิมาปี
มันกินข้าวแล้วผัวน่ะ
ไปกินแล้ว ให้ไปส่งดอกไม้
สบายดีพี่น้อง ครอบครัวบ่สมบูรณ์ ครอบครัวผีบ้า มีแต่แนวงองๆ แงงๆ ใส่กัน
โพด <coughs> มีแต่แนวบ่สมประกอบ แต่เบิดคำสิเว้า
แม่มีคำต่อต้านเรื่อยอยู่ เออ ครอบครัวผีบ้า
แม่นบ่เอ้ย แม่นความยายเงิงบ่ ฮะ บ่มีคำต่อต้าน จบเกม
บอกว่ากูจะเตะมึง บอกว่าเฮ็ดอะไรนะ มึงกล้าตีเอื้อยบ่ บอกว่า
นั่นแหละ เอาแถวก้อยทอด โอ้ย ผัวหยอกยังวะ
หยอกนะ มันยังอยู่ในช่วงแบบยังบ่ฮู้จักหยังอยู่นะ
โอ้ย
อันผู้เป็นผัวน่ะเจ็บตั้งแต่ศอกเมียแล้ว มันก็แล้วไปก็อยากหยอกซื่อๆ เออ ต้องเคยผัวหยอกอยู่เว้ย
บ่เคยเด้อเฮ้ย บ่ค่อยเคยกันนะ บ่ได้ค่อยหยอกกันได้
เว้าตั้งแต่ใหม่ๆ
เออ นะ เออ
ก็หยอกอยู่ หยอกแบบ
หยอกแบบ เออ
ก็ฮู้จักหยอกนะ
เออ หั่นแหละ เฮาก็ เออ ฮู้จักหยอก
เออ เฮาก็ฮู้จักหยอก ก็อุ้มกระโจมอยู่ดอก ก็อย่าไป เฮาบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดเนาะ หยอกก็คือหยอก
เมื่อหนาวปะโถบ่พะอีหยังก็บ่คัก
โอ้ย เขาบ่ฮู้จักหนาวดอกนะ
ขังมาแล้ว ขังแล้วก็เอาออก
เออ ยังขังก็ออก
ถ้าตั้งเนาะ ยามกลางคืนละขังมาสินอนบ่
โอ้เด้ บ่ขังแล้วขังซะนั่นนี่แหละอย่า
นี่นะหม่องขัง นี่ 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 มีเท่านี้ นี่ นี่หม่องขังก็ได้
มาของแม่บ่ขอดแต่ปีแล้วนี่
ไฟไหม้เบิดละ
จะปากเจ็บเอาหอยน่ะ คือเอาถุงยางเด้อไปเปล่าเอาตัวน่ะ
โอ้ย เฮ้ย สมาหิวข้าวบาดนี้มาเห็นยายเป้เฮ็ดกินนะ ทุกเทื่อนะ เฮาเมือเฮือนเฮาบ่ได้อยาก จะมันเป็นหยังยายเงิง ยายเงิง มาหายายเป้น่ะหิวข้าวทุกเทื่อ หากเฮาเมือเฮือนน่ะบ่ได้อยาก แนวกินมีน่ะก็ได้ จักเป็นหยังใดในใดใด ฮะ
มานี่มันอยากอันหนึ่งเขาชุบกับป้าเอง
มีแล้วข้าวนะ
มันคืออยู่เลยเนาะ คันสิมากินกับข้าวก็จะได้นึ่งข้าวมานำเว้ย
ก็แม่นนั่นแหละ ต้องนึ่งข้าวแล้วมา เบิ่งนะกว่า ข้าวห้าสอบน่ะ สิพออาทิตย์สองอาทิตย์อิหยัง ยายเงิงเขาสีน่ะ เบิด เขากินข้าวเปลืองๆ ได๋
อยากก็กินเลย ใครเขาบ่มีข้าวเพล
บ่ เฮาเว้าพื้นซื่อๆ ว่าพื้นซื่อๆ ว่ามาหาเขาน่ะอยาก
เออ อยากก็กิน หมอนี่
อ้าว มื้อน่ะก็จี่ข้าวจี่ญาติกัน
ป้าไปเบิ่งแล้วบ่ข้าวโพดนะ
ตกดินนี่บ่ได้จะแตก
ตกดินเกือบบ่ได้กิน โพดโพญาติกัน
นั่นยังเพียงคออยู่
สีเอ้ย สี มากินข้าว สีเอ้ย มึงสิไห้สิฮ้องให้หยังบ่ เฮาสอนมันลงมาแต่เฮือนพุ้นนะพี่น้อง ถามมันก็บ่ปาก ย่างลงมามันก็ขึ้นรถนำเฮา
อันน่ะ มันก็ลุกเลยเด้
ยังหึง
ใช่ ใช่ตัวเป็น
ใช่แหละ
เฮ้ย ใช่ตัวน่ะขึ้น
ไปใส่เลย
สิลวกต้มกินนี่
นั่นน่ะ มันก็